ทำไมอ่ะทำไมเป็นคนชอบท้าทายหรือทดสอบ
เพิ่ง ใช่ครับมันต้องลองอะมันต้อง
แล้วอันไหนที่รู้สึกว่ามันหนักและทำให้เรารู้สึกว่า ต่อไปเนี้ยจะไม่กล้าทำแบบนี้แล้วเชื่อโดยสนิทใจเลย
มาเชื่อสนิทใจคือว่าตอนที่ไปต่างประเทศครับไปสักที่ต่างประเทศ คือเราได้เข้าใจหลายๆอย่างว่าคำว่าอาจารย์
อืม
โดยที่เราไม่มีปู่ <laughs> ไม่มีอะไรเลยเราคือไปด้วยตัวของเราเองเลย
อืม
มันได้ช่วยเหลือหลายๆคนมันเลยซึมซับว่า กูไม่น่าไปเลยกูไม่น่าไปด่าเขาเลยเขาเหนื่อยยิ่งกว่ากู
อืม อืม
ประมาณนี้ครับ
ก็เลยแบบกลับมาสำนึกบุญคุณ
ได้ประมาณนะ7 ปีครับที่เชื่อมัน
ตอนนี้
มีตั้งแต่10-20 ปีเลยครับเพิ่งมาเชื่อได้7 ปี
โอ้เพิ่งมาเชื่อได้7 ปีเห็นว่าตอนลงปู่ครั้งแรกนี่ กี่วัน
ส่งวันศุกร์ไปถอยวันจันทร์
4 วัน
3วัน
4-3 วัน
ส่งตอนเย็นครับ
ทรงเย็นวันศุกร์
เย็นวันศุกร์
แล้วก็ยาวต่อไปเลยแล้วตอนที่ปู่ลงอ่ะเต็มเต็มอย่างนั้นอ่ะลูกศิษย์ลูกหามาเต็มไหมหรือว่าก็ลง
มาเฝ้าครับสลับกันไปนอนไปกินข้าวไป ครับ ปู่เขาก็เขียนผ้ายันผืนก็ใหญ่ประมาณ2 เมตรได้
อ่าฮะ
เขียนให้
ครับเขียนเอาไว้ของเขาเขาจะไว้คุมคนดวงไม่ดีอะไรครับ
วันนี้เอามาไหม
อ่าฮะ
ไม่ได้มาครับไม่ได้มาอยู่
เสียดายเนาะจะได้อยากจะเห็นว่าหน้าตาแบบว่า
เสียดาย
<coughs> ยันปู่2 เมตรนี่เป็นยังไง
ใช่
ใหญ่ครับผืนใหญ่เลย
เดี๋ยวจะได้
แล้วมีรูปเหรียญเหมือนปู่ไหม
สีแดง มีครับแต่อยู่สำนักหมดเลย
ไม่เอาอะไรมาเลย
ครับไม่ได้มาผมก็ไม่เคยแขวนอะไร
ฮะ โอเคไม่ติดอะไรมาเลยนะ
ครับ
นี่ป่ะครับ
อ๋อ
เนี่ยครับประมาณนี้ครับ
นี่ คุณผู้ชมครับ
จะใกล้เคียงกันครับ
วันนี้เนี่ยเราก็โชคดีมาถ่ายที่ของหมอต้องสถานที่ให้
ครับ
ใช้นะครับก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่นะครับ
อยากหยิบจับอะไรมีได้หมด
<coughs> เดี๋ยวขึ้นรถเลยนะ อันนี้ก็คือ ที่เวลาทรงองค์นี้เลย
ครับครับไม่ใช่ครับ
หรือว่าไงฮะ มีหลายภาคเหรอครับ หรือว่ามีหลาย
คือของผมเขาไม่ใช่ปู่เสือครับแต่เขาให้เรียกว่าปู่เสือ เพราะว่ามันมีช่วยลูกศิษย์ขายยาก็มีมือปืนก็มี
อ๋อ
คือเขากลัวแบบว่าถ้าองค์อื่นมารู้ว่าทำไมปู่ไปช่วย
มีหลายอย่างไง
อืม
บอกให้เรียกว่าปู่เสือ
ให้ได้เปิดเสือไว้
ไม่ใช่ปู่เสือช่วย
โอเค
เขามีของเขาอยู่งั้นครับ
แปลว่าเรามาถูกทางแล้วฮะ
อ๋อนี่ เรามีรูปแล้ว
อันนี้คือปู่เสือ
ปู่เสือที่นี่รูปตัวของพี่ฉัตรเอง
ครับ แต่ที่สำนักมีปู่เป็นที่ปู่ของผมที่เข้าทรง
อืม
มีรูปของท่านอยู่แต่ลูกศิษย์ก็ยังไม่รู้เพราะผมไม่ได้บอก
ครับ อ๋อโอเค
แต่ให้ไปดูเอาเอง
ให้ไปดูเอง
ครับผมก็เคยว่าทำไมปู่ไม่บอก บอกได้ไง กูช่วยไว้ไอ้เนี่ยลูกศิษย์กูก็ขายยาเนี่ยแล้วเขาว่ากูรู้ว่ากูช่วยแล้วเบื้องบนเขาจะว่ากูไหม่ล่ะตำหนิกูไหม่ล่ะ
อือฮึอือฮึ อ๋อ อือฮึ
อืม
แล้วมันก็ลูกศิษย์กูไหม่ล่ะ
อือฮึ อื
อืม
<laughs>
ม
ผมก็เลยไม่เป็นไร
อืมอันนั้นก็แสดงว่าปู่เนี่ยมีความเมตตาสูงจะเป็นใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับชีวิตเนี่ยก็จะช่วย
ครับ อือ ฮึ ศรัทธาอือฮึครับผม
แล้วก็ดูแลศรัทธา เห็นบอกว่าปู่เนี่ยก็มอบกุมารมาให้หนึ่งองค์
ครับ
เป็นกุมารอะไรครับ
เป็นสายฟ้าครับองค์แรกชื่อสายฟ้าเลย
อือฮึ
สายฟ้าอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ80ได้แล้วครับ
80
ครับ
80
ให้คุณในเรื่องไหน
ก็ปกตินะครับใช้อินเทอร์เน็ตเที่ยวห้างดูหนังฟังเพลงเหมือนเราทั่วไปเลยครับ
จริงเลยเหรอ
ครับแต่งตัวก็คือแต่งเหมือนเรา
อือฮึ
แล้วเราเห็นเขาไหม
เห็นครับเห็น
ไปกับเราตลอดไหม
แล้วแต่ครับแล้วแต่
อย่างวันนี้มาไหม
ชวนกันแล้วครับวันนี้เขาไม่มา
ทำไมไม่มา
เขาไม่ยอมมา
เขาบอกเขาเบื่อ
เบื่อ
ครับ
เขาบอก
เบื่อใคร
เบื่อพี่ใหญ่เขาจะมาเจอพี่ใหญ่
พี่เจ
ชวนเขาตั้งแต่เมื่อคืนเขาบอก
อ่าฮะ
แม่ไป
อืมแต่สิ่งที่ ปู่ให้กุมารองค์นี้มาเนี่ยมีความพิเศษมาก
ครับ
เรื่องอะไร
ก็บอกสูตรก๋วยเตี๋ยวครับ
บอกสูตรก๋วยเตี๋ยว
ครับ
สายฟ้าเนี่ยให้สูตรก๋วยเตี๋ยว
ครับ
มาทำเลยหรือเปล่าหรือว่าทดสอบดูก่อนลอง
ทดสอบครับทดสอบก็คือทำ หม้อแรกก็ให้ชาวบ้านแจกชาวบ้านชาวช่อง
อืม
บอกได้ได้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อืม อืม
พอก๋วยเตี๋ยว จะไปซื้อสูตรตอนนั้นเขาคิด 200,000 กว่าบาท
อืม
ก็เลยปู่เขาเลยบอกเอาแล้วมึงจะมีกูไว้ทำไมมึงจะไปซื้อสูตรเขาทำไมเนี่ยกูมารมึงก็เลย
อืม
สุดยอดแล้วเดี๋ยวกูให้ไปหาสูตรมา
อืม
อืม
วิ่งไปหาคนที่ขาย200,000
หายไป 4-5 วันกลับมาผมก็นอนอยู่เอาตื่นตื่นตื่นพ่อมาจะพาไปหมุนปลาไปโลตัส
ไปซื้อสูตร
ครับซื้ออันนี้นะหยิบมานู่นหยิบอันนี้
อ่าฮะ
อืม
เราก็หยิบมาซื้อไปตั้ง 4-5 พันก่อน
อืม
เราจะใส่ยังไงเราจะทำยังไง
อืม
อ่า
เพราะเราไม่ค่อยทำกับข้าวอยู่แล้วก็เลยใส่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 ก็ทำเอามาก็อร่อย
อืม อืม
ทำอีก
อืม
มีหลายสูตรครับของเขามีหลายสูตรทำอีกแจกอีกเขาบอกโอ้พอแล้วจนชาวบ้านบอกพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ท้องเทิงไม่
อิ่มแล้ว
เอา
ดีแล้ว ขายดีแล้ว
ถือว่า
ครับ
อร่อยใช้ได้แล้วใช้ได้
เริ่มขาย
พอแล้ว
แล้ว
แล้วก็
อ่าฮะ
ไม่ต้อง
เปิดขาย
ครับครับเปิดขาย
เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรครับเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
ขายจนถึงปัจจุบันนี้เลยปะยังขายอยู่ปะฮะ
ครับยังขายอยู่ครับ
วันหนึ่งแบบว่า หมดเร็วมั้ยเปิดเช้ามาหรือว่าเปิดขายกี่โมงถึงกี่โมงครับชื่อร้านอะไร
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสี่กุมาร
เห็นบอกว่ามีคนมาซื้อสูตรแล้วก็ไปเปิดร้านต่อเป็นแฟรนไชส์เลย
ครับ ครับ
ฮะ
เห็นว่ากุมารหาทำเลให้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใครใครเป็นคนหาให้ฮะสายฟ้า
พี่สายฟ้า
อ๋อพี่สายฟ้านี่เคลียร์ทุกอย่างให้หมดในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับมันมีครับมัน
กุมารมาบอกสูตรก๋วยเตี๋ยว
มีกุมารองค์ที่สองอีกครับ
ครับ
กุมารองค์ที่สองชื่อต่อทรัพย์
ต่อทรัพย์
สายฟ้าต่อทรัพย์
อ่าฮะ
ครับ ตอนนี้ผมไปต่างประเทศแล้วก็ลูกศิษย์ทางจีนเขาเลี้ยงไม่ไหว
อืม
เช่าไป 40,000
อืม
เอามาปล่อยให้ผม 1,500
อืม
อืม
ผมก็ถามไกด์มันแท้หรือเปล่าไกด์บอกไม่รู้
อืม
บอก1,500ก็เช่ามาไม่เป็นไรพอ
มีแท้ปลอมด้วยเหรอกุมาร
มีครับ เราในขณะที่เราเป็นอาจารย์อยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว
อืม
เขาบอกให้ไปจุดธูปนะกี่ดอกก่อนเข้าบ้านเลยผมไม่จุด
อืม
พอตกดึก
อยู่มาบ้าน
ลูกร้องไห้ ลูกร้องไห้ผม
กุมารเหลือลูกเราจริงๆ
ลูกเราครับ
อ๋อ
เราก็เอะใจว่ามันไม่ใช่แล้วมั้งนอนนอนนอนพอนอนเสร็จมาอำเราเลย เราก็คิดว่าเป็นสายฟ้า
อือฮึ
อืมอืม
ที่เราเลี้ยงอยู่เราก็สายฟ้ามันทำอะไรลูกพอจะนอน
อืม
ไม่พูดไม่อะไรเราก็ เอาแล้วกูโดนอะไรแล้วเนี่ย มาลองกูแล้วผมก็สวดเลยขึ้นเลยชยาสนากตาพุทธา
อืม อืม
เสียงเด็กมาเลย เชตวามาลังสวาหานังเฮ้ย
สวดต่อแล้วนะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่เสียงสายฟ้ามันไม่ใช่ผีแน่เลย
ไม่ใช่เสียงสายฟ้า อ่า
มันต้องเป็นอะไรสักอย่างผมก็เลย ไม่สวด ถามดู มึงคือใครมึงต้องการอะไร
อ่า
อืม
มันก็เลยบอก มึงอยากลองไม่ใช่เหรอ มึงอยากรู้ว่ากูของจริงผม เฮ้ยเราก็ลืมแล้ว
อืมอืมว่าเคยพูดอะไรไว้
เราก็พูด เราก็เมื่อกี้กูไม่เคยพูดใครมึงต้องการอะไรกูจะนอนผมก็เลย
อือฮึ
เอาก็มึงอยากลองเอาแล้วมึงคือใครผมว่ามึงคือใคร กูนี่ต่อซับ
ได้เห็นบอกมีเป็น10 องค์เลย
ก็ตอนนั้นมาก็ไปเช่ามา ของหลวงพ่อแย้ม
อืมฮึ
มาไปเช่าก็ไปลองอีกลองกับหลวงพ่ออีก
อืม
ลองอธิษฐานดูซิว่าถ้าแท้ขอให้หนักรถให้รถ ไม่ไป
บายไม่ออก
วิ่งยากอ่าฮะ
ช้า ก็เป็นจริงอย่างนั้นนะครับ
เนาะ
พอผมออกมาจากวัดเลี้ยวขวาไปจะไปสุพรรณบ้านเมีย
อืม
รถไปไม่ออก
อืม
เร่งไม่ขึ้นเลยหรือว่าวิ่งไปก็นั้นแน่น
จอดรถเลยบอกน้องเลยจอดรถมึงมีความรู้สึกไหม มึงมาขับดูสิ เฮ้ยพี่ทำไมรถเรามันไม่ไปวะมันไม่เหมือนครั้งแรกวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมก็เลยหันหน้ามาทางวัดหลวงพ่อยกมือหลวงพ่อ ผมรู้แล้ว
ผมเชื่อแล้ว
ผมเชื่อแล้ว ผมไม่ลองแล้ว
อืม
อืม
ไปอยู่ด้วยกันเด็กๆอยู่ด้วยกัน พอรถปกติเลย
ก็วิ่งได้ชิว
กระโดดลง
ครับ
ๆครับ
แล้วมานั่งให้เรียบร้อย
<laughs> แล้วมานั่ง
เพราะว่าตอนนั้นหลวงพ่อแย้มท่านป่วย
อืม
แต่คือ ผมไปนั้นผมไปเช่าที50 กว่าองค์ แล้วเริ่มมีความชอบไง
อ๋อ ครับ
เช่ามาจำหน่ายหรือว่าเช่ามาสะสม
สะสมครับ
เนาะแล้วไม่เดินเล่นเต็มบ้านไปหมดเลยเหรอครับ
ครับ ไม่เห็นครับคือที่ผมเห็นก็คือเห็น2 องค์ที่ผม
เห็นแค่สององค์นี้
ครับ
สายฟ้ากับต่อทรัพย์
อ๋อ
ครับ
ใช่
กุมารเนี่ยเรียกว่าบางคนเนี่ยเลี้ยงถูกต้องกับไม่ถูกต้องอยากจะสอบถามหน่อยบางคนแบบว่าอยากจะเลี้ยงแต่เลี้ยงไม่ถูก
ครับส่วนมาก
ทำยังไงอะฮะ
ก็เลี้ยงเหมือนลูกเนี่ยครับพอถ้าเรามีลูกเราจะเข้าใจว่าเลี้ยงกุมารก็คือเลี้ยงลูกเราแค่เราสตาร์ทรถออกไปเนี่ยเราไม่เรียกเขา
อืม
งอน
งอนครับกลับมางอนแน่เลย เหมือนเราไปเที่ยวห้างไปกินของดีๆเราไม่เรียกเขาอันนี้ยิ่งโกรธใหญ่เลย
อืม
อืมฮึ
ครับเหมือนแล้วเวลาเราขอเขาอยากได้อะไรเขาให้หมด
อืม
แต่คือใจเขาใจเราเหมือนก็เลี้ยงเอาใจเขาไปใส่ใจเรา
อืมฮึ
ผมมีคำถามหนึ่งนะคนที่เลี้ยงกุมารเนี่ยอายุกุมารเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอายุเป็น80 100หรือว่าเยอะมากกว่านั้นมีไหม
แล้วแต่ครับ
ที่แบบว่า เราเลี้ยงเขาจนแบบบุญสะสมบารมีร่วมกันเนี่ยจนวันหนึ่งเราต้องปล่อยเขาไปแล้วอ่ะแต่เราไม่ปล่อยมีไหม
ก็มีครับบางคนก็มีแต่ของผมคือถ้าอย่างส่วนมากปู่ผมจะมาบอก แล้วนะ
อ่า
อย่างของสายฟ้าเนี่ยครับก็คือไปเกิดแล้ว
อ่าฮะ
ก็เกิดมาเป็นลูกผมเนี่ยครับ
อืม
แต่หลุด
อ๋อ
เพราะว่างานไหว้ครูแฟนไปยกถังน้ำหลุด
อืม
ครับ
อืม
ปู่ก็ไปตามกลับมาครับ
อืมคือ
ตามกลับมาตั้ง 4-5 เดือนกว่าจะตามเจอ
อืมฮึ
อ๋อระหว่างนั้นตอนที่ไปตามเนี่ยระหว่างนั้นที่หายไปเนี่ยไม่มีการสื่อสารกับสายฟ้าได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
คือสายฟ้าเขาหลงไปเลยอ่ะ
อ๋อนั้น
ครับ
เพราะหลุดเป็นแบบว่าลอยแบบจะรอโอกาสไง
อ่าฮะ นั้นแปลว่าไออย่างรูปปั้นเนี่ย เขาเรียกรูปปั้นไหม
ของเขาไม่มีครับของเขาไม่มีของเขาไม่มีเลย
เขาไม่มี อ่ะแล้วเลี้ยงยังไงเลี้ยงโดย
เขาไม่เอารูปปั้นเลยครับ
ไม่เอาอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
อยู่ในไหนอ่ะ
ไม่เคยถามเขาครับก็คือปู่บอก สายฟ้าไม่เอารูปปั้นแต่ต่อทรัพย์น่ะมี
อ๋อ
หลวงพี่ต่อทรัพย์ก็60
อ๋อ
ฝา
อืมจะแปลกตรงที่สายฟ้านะ ไม่ใช้รูปปั้น
ไม่ใช่รูปปั้นด้วย
ใช้จิตในการคุยกัน
มองก็มองเห็นอย่างเงี้ยครับมองเห็นปกติเนี่ยครับ
ก็เหมือน
ก็เป็นเด็กเป็นเด็กเหรอ
ก็แสดงว่าเหมือนพวกเป็นสายฟ้าลูกเทพอะสิ
ก็
เออ
ถ้าถามว่าถ้ามองเห็นนะตอนนี้ก็อยู่ประมาณถ้าเป็นตีเป็นอายุของคนนะก็ประมาณ30
ถูกไหม
ฝาเพราะรุ่นนี้ครับ
อืม
อ๋อก็เป็นผู้ใหญ่ด้วย
หน้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ครับแต่อายุคือถามปู่ปู่บอกอายุประมาณ80
อืม
ฝา
อืม
อ๋อ
อ่าฮะ แล้วพอเราได้มาเนี่ยเราก็เลี้ยงแล้วก็ทำให้กิจการค้าขายเห็นบอกตอนต้นบอกว่าตอนที่เปิดสำนักเนี่ยแล้วพอมาค้าขายเนี่ยการทรงเนี่ยก็เลิกไปเหลือเฉพาะแค่คนในหมู่มิตรแล้วก็
ใช่ครับ เพราะสุว่าครับ
ศิษยานุศิษย์ที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็นัด
ลูกศิษย์
ตามตารางเวลาด้วย
อ่าฮะ
ครับ
อือฮึตอนนี้ก็มาเน้นค้าขายอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ลูกศิษย์สนิทเท่านั้น
ครับค้าขายก็ทำอู่ทำอะไรตอนนี้ทำเพิ่มอู่ขึ้นมา
มีไหมที่แบบว่าเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วบอก
โอ้ซ่อมรถ
ดูให้หน่อย
มีครับมีทุกวันนี้ก็ยังมีถ้าผมอยู่ผมก็จะดูให้
อ๋อก็ยังทำอยู่
อ้าวปู่ไม่มาดูได้เลยเหรอฮะ
ดูได้ครับก็คือตอนตั้งแต่ผมพอผมไปต่างประเทศคือ ผมก็ต้อง ให้เขาสอนเราเพราะ
อ๋อ
อ๋อเรียนด้วย
ว่าเขาไม่ไปด้วยเขาบอกเขาไม่ไปนะมึงไปมึงกูจะให้รับกูจะให้มึงรู้ว่าคำว่าอาจารย์เป็นยังไง
อืมอืม อืม อืม
อ่าฮะ
คือเหมือนเอาตำราไป
ให้มึงไปแก้สถานการณ์เอง
อ่าฮะ
อืมอืมฮึ แล้วก็มาเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าเรื่องอะไรนะ
อืม
คนโดนของ เวลาเราช่วยเนี่ยเราช่วยได้เองหรือว่าปู่ต้องช่วย
ส่วนมากของผมจะเรียกปู่ครับ
เราไม่ทำเอง
ครับก็มีตอนครั้งแรกเลยที่โดนนะครับ
เสี่ยงเกินไป
ผีหมาเข้า ตอนที่ผมบวชที่สำนักตอนที่ผมเป็นพระนะ
มาแล้ว มีด้วยเหรอผีหมา
ผีหมาครับเข้ามาเป็นเสียงหมาเลยกัดแขนตัวเองเป็นรอยหมดเลย
อืม
พระอาจารย์เขาไปตามพระอาจารย์พระอาจารย์บอกโมนไปหาหลวงพี่ฉัตร
อืม
เนนเดินมาผมบอกมึงจะมาหาหลวงพี่ทำไมมึงมาตามอาจารย์อาจารย์เก่งกว่ากูอีก
อืม
อาจารย์ให้มาเรียกหลวงพี่
อืม
เอาแล้วอาจารย์ลองของกูแล้วเราก็คิดในใจเงี้ย ปามีดหมอมาเลย บอกเน้นไปเอาน้ำมนต์มาพอคุยกับเขาก่อนเนี่ย มายังไง บอกเขาบอกว่ามันไอเนี่ยมันเยี่ยวใส่กู ลบหลู่กู แล้วก็กัดกันอยู่นะกัดเขาไปผ่าตัดมาด้วยครับผ่าตัดยาวอย่างนี้มาเลย
อืม
เลือดเต็มตัวไปหมดเลยแล้วก็เอาไงวะพอเราเริ่มสวดมนต์นะ ก็หายทีนี้เว้ยเราก็ทำได้นี่หว่า
อืม
เหมือน
สวดมนต์นี่เกิดจากการฝึกซ้อมท่องหรือว่า มาจากสิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้มาเลย
อยู่ทั้งสองอย่างครับผมคิดว่าทั้งสองอย่างถ้าคือ
อือฮึ
อืม
เราไม่จำเขาว่าบอกเราไม่จำเราไม่จดไม่จำมันก็ไม่ได้
อืม เราต้องจดต้องจำไว้เลย
ใช่ครับเพราะสมัยก่อนอย่างที่ปู่ผมสอนคือมันไม่มีกระดานนะ อาจารย์กูมาเขียนใส่ดินดินเสร็จลบทิ้งมึงต้องจำเอานะ
อือฮึ
เพราะสมัยก่อนไม่มีกระดาน
อืม
อืม แล้วปัจจุบันเนี่ยอย่างอันนี้อาจจะถามนอกเรื่องนิดนึงนะปัจจุบันเนี่ยเห็นมีร่างทรงหรือว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วแบบโอ้โหเป็นข่าวในโซเชียลเยอะแยะเลยเรารู้สึกว่ามีกระทบไหม กับสิ่งนี้
ไม่นะครับคือของผมก็คือส่วนของใครของมันผมคิดว่าของใครของมันมันเป็น ความเชื่อของส่วนบุคคล คุณจะเชื่อ ก็ต้องเชื่อพอประมาณเพราะพระอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่ฮกท่านบอกว่า
อืม
ฉัตรเอ้ยมึงมีมึงต้องเชื่อนะเห็นไหมอย่างภาคเหนือ
อืม
พระอาจารย์จะเล่าให้ฟังภาคเหนือกูโดนธุดงค์ไปภาคเหนือภาคเหนือนับถือผี
อืม
เห็นไหมเขามาลำหาย
อืม
มันหายได้ยังไง
อืม
ก็จริงก็จริงไปทางอีสานมีปอบผีฟ้ามาลำใครไม่สบายก็ลำมันก็หายกูก็เห็นมาแล้ว
อืม อืม
กูเป็นพระกูจะมาพูดอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
อืม
มึงต้องเชื่ออะไรสักอย่างแล้วนะ
อืม
พลังเกิดจากความศรัทธานะชาติ
อืม
มึงไม่ศรัทธามึงจะไม่เจริญขึ้นนะ
อืม
พอบอกอ้าว พอมันแวบขึ้นมา
เหมือน
ทำไมกูถึงแย่ทำไมกูถึงไม่ดี
เคาะสติ
ลองเชื่อเพราะนั้นมาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย
อืม